ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็ง,แ,ขงและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่22พฤษภาคมในหัวข้อเรื่องที่มีซือว่านำในบอนที่เขาต้องการ และพระวัจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเห็นหู้และสามัคคที่ทำห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยฮันบทที่4ข้อที่7ถึงข้อที่14พระธรรมโยฮันบทที่4ข้อที่7ถึงข้อที่14ก็ได้ประกุเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้ มีหญิงสาวซามารียคนหนึ่งได้มาตักน้ำในสร้างพระเยซูเจ้าจึงกล่าวกับนางว่าเขาขอน้ำดื่มเดในขณะนั้นพวกสาวบุกของพระองค์ได้เข้าไปซื้ออาหารในเมืองหญิงสาวซามารียตอบพระองค์ว่าด้วยเหตุใดท่านผููเป็นคนหยิวจึงขอน้ำดื่มจากขาน้อยที่เป็นคนซามารียสาวอยูและสาวซามารียบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน พยซูเจ้าจึงตอบนางว่าถ้าเจ้าหู้จักสิ่งที่พระเจ้าให้และหู้จักผู้ที่กําลังขอดื่มน้ำจากเจ้าแล้วเจ้าก็คงจะขอจากเพิินและเพ่่นจะเอาน้ำที่ประกอบด้วยชีวิตให้แก่เจ้านางกล่าวต่อพระองค์ว่าทานเอ้ยท่านบ่มีอย่างที่จะตักทานบ่มีอย่างที่จะตักน้ำและสร้างนี่ก่อนฤก ท่านจะเอาน้ำที่ประกอบด้วยชีวิตนั่นมาแต่ใสาย,ยาโคบบรรพบุรุษของพวกข้าน้อยผู้ที่ได้คุดน้ำสั่งนี่ไว้ให้พวกขาน้อยนั่นก็ดื่มจากน้ำสั่งนี้พร้อมทั้งพวกลูกสายและฝูงสัต์ของเพิินท่านเป็นผู้ยิงใหญ่กว่ายาโคบซันบอะเยซุเจ้าจึงตอบนางว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี่ยังจะหิวอีกแต่ผู้ใดที่ดื่มน้ำ ซึ่งเขาจะให้นั่นจะโบยากอีกจักเถือ่อน้ำที่เขาจะให้นั่นจะกลายเป็นน้ำผุในตัวของปูนนั่นและจะพุ่งขึ้นถึงซีวิตนิรันโดน ท่านผู้ฟังที่ขลบทะเลสาบใบข้านซึ่งเป็นทะเลสาบที่เลึกที่สุดในโลกมีขนาดกว้างใหญ่และงดงามหลายมีความลึก1.6กิโลเมตรความกว้าง6 3 6กิโลเมตรและยาว79กิโลเมตรมันบรรจุหนึ่งส่วนห้าของน้ำจืดท้งหมดในโลกแต่พื้นที่ส่วนใหญ่บ่สามารถเข้าถึงได้ ทะเลสาบไบคา,านอยู่ในไซบีเรียซึ่งเป็นเขตที่อยู่ห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งของรัเสเซียในขณะที่น้ำจืดเป็นที่ต้องการอย่างลวงหลายในหลายพื้นที่ในโลกสร้างหน้าประหลาดใจเท้ๆที่แรงน้ำขนาดใหญ่เซนนี่พัดเื่องอยู่ในสถานที่ซึ่งมีเพียงแต่คนจำนวนหน่อยที่เข้าถึงได้ท่านผู้ฟังที่ขลบุบ ถึงแม้ว่าทะเลสาบใบข้านจะอยู่ห่างไกลแต่ยังมีแรงน้ำที่ให้ชีวิตอีกบอนหนึ่งซึ่งพร้อมให้ผู้ที่มีความต้องการหลายที่สุดเข้าถึงได้ตอนที่อยู่นำสร้างในสมาเรียนั่นพระเยซูทรงสนทนากับหญิงคนหนึ่งเพื่อค้นหาความหิวกระหายไฟวิญญาณเลอกๆของนางทางออกสำหรับสิ่งที่ใจนางต้องการนั่นคือพระเยซู พระเยซูเจ้าทรงมอบสิ่งที่ดีกลัวให้เึ่งกลงกันข้ามกับน้ำที่นางตักมาจากน้ำสังสทุกคนที่ดื่มน้ำนี่ยังจะหิวอีกแต่ผู้ใดที่ดื่มน้ำซึ่งเขาจะให้นั่นจะบยอยากอีกจักเถื่อน้ำที่เขาจะให้นั่นจะกลายเป็นน้ำผุในตัวของผู้นั่นและจะพุ่งขึ้นเถึงชีวิตน,น,นิรันดร์ท่านผู้ฟังที่ขลรพ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สัญญาว่าจะให้เฮาเพิงพอใจแต่บบสามารถดับความกระหายในใจของเฮาได้มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่ทรงเห็นให้จิตวิญญาณที่หิวกระหายของเฮาอิ่มเอิม,อม,อมได้และแรงน้ำของพระองค์มีพร้อมสำหรับทุกคนโบวาในที่แห่งใด ท่านผู้ฟังที่ขลรบในเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบึงน้ำกันว่าเจ้าสแสวงหาการเติมเต็มหรือความเพลงพอใจในชีวิตจากหยังเพราะเหตุใดจึงบ่สามารถสแสวงหาความเพลงพอใจที่แท้จริงแจกสิ่งอื่นที่บบแมนผักฤิดได้ แล้วก็มาถึง่วงสุดท้ายของมานะประจําวันซึ่งเป็น่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าผู้ทรงหักขอบคุณสาหรับชีวิตที่ทรงประทานและจุดประสงค์และค้ามหมายที่พระองค์มอบให้ข้าพระองค์ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์แสวงหาความเพึงพอใจที่แท้จริงจากพระองค์และควมหักของพระองค์อธิษฐานโดยควมเสือในนามเสือพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน thank you